นะครับใครเห็นด้วยกับผมหมายเลขหนึ่งมาว่าวันนี้เนี่ยนะ วันนี้เนี่ย ส้มเนี่ย เปิดประตูให้โจรน้ำเงินเข้ามาเอาทรัพย์สมบัติของประเทศไปหมดแล้วใครเห็นด้วยกับผมหมายเลขหนึ่งมาเนี่ยผมอธิบายการเมืองแบบอย่างนี้ เพื่อให้ชาวบ้านพ่อค้าแม่ขายนะคนเดินถนนได้เข้าใจง่ายๆนะครับ นี่นะครับท่านผู้ฟังนี่เป็นเรื่องจริงนะไม่ใช่ผมผมมาเที่ยวยกสมมุติอะไรที่มันเกินความเป็นจริงไม่ใช่มันเป็นเรื่องจริงครับท่านผู้ฟัง และสถานการณ์ตอนนี้ คุณทักษิณก็ไปอยู่ในคุกนะครับคนเสื้อแดงเขาก็นะบอบช้ำในหัวใจวันนี้พรรคส้มไล่กระทืบเขา พรรคส้มไล่กระทืบเสื้อแดงทั้งทั้งที่ควรจะไปกระทืบน้ำเงิน นะทั้งทั้งที่ควรจะกระทืบน้ำเงินแต่วันนี้พรรคส้มไปกระทืบแดงซ้ำเติมอีกทักษิณติดคุกแล้วก็ยังซ้ำเติมเขาอีก ไปบอกว่าทักษิณเนี่ยนะครับจะทำให้ประเทศไทยเนี่ยนะ เปลี่ยนนะเป็นประเทศฟอกเงินเป็นศูนย์กลางการฟอกเงิน และไปสมคบคิดกับพวกสแกมเมอร์ นี่คือนะถ้าคนฟังอภิปรายแล้วเข้าใจอย่างนี้จริงๆหลายคนโทรมาหาผม ผมก็เปิดฟังในรายการของไอ้โรมพูดไอ้โรมเนี่ยมันพูดเนี่ยนะมันลักษณะที่ว่านะ เขาเรียกว่าเตรียมตัวมาดี เพื่อไม่ให้ถูกฟ้องร้อง เพื่อไม่ให้ถูกฟ้องร้อง เขาใช้คำว่ากล่าวหา เนื่องจากว่าได้เห็นภาพ และได้เห็นภาพคนนั้นคนนี้นะ ไปนั่งอยู่กับคนนั้นคนนี้ และเสร็จแล้วก็เอาจินตนาการตัวเองเนี่ยใส่เข้าไป นะใส่เข้าไปจนได้ข้อสรุปแล้วก็นำนะ นำให้ประชาชนเนี่ยคล้อยตามสิ่งที่ตัวเองอภิปรายด้วยการเอาชื่อบุคคลมาอ้างเอาชื่อเหตุการณ์ต่างๆมาอ้าง ซึ่งจริงครับมันมีบุคคลอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนี้จริง แต่ว่าข้อสรุปสุดท้าย ที่บอกว่าทักษิณและรัฐบาล อุ๊งอิ๊งนะจะเปลี่ยนให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางนะ ฟอกเงินของโลก และเสร็จแล้วมาทิ้งท้ายว่าหวังว่าคงนะหวังว่ารัฐบาลที่แล้วนะคงไม่คิดชั่วถึงขนาดนี้นะ ท่านผู้ฟังครับวิธีการพูดอย่างนี้เนี่ย แน่นอนแล้วครับชาวบ้านเนี่ยนะเขาฟังไปแล้วเขาคิดไปแล้วครับ พูดให้ชาวบ้านคิดไปแล้วว่าคุณทักษิณนะและก็อุ๊งอิ๊ง จะทำให้ประเทศไทย นะครับจะทำให้ประเทศไทยได้กลายเป็นศูนย์กลางการฟอกเงินจากพวกสแกมเมอร์นะจากคอลเซ็นเตอร์ ของนะเขมรไปแล้วครับท่านผู้ฟัง นี่ครับท่านผู้ฟังครับที่ผมบอกว่าทั้งทั้งที่โจรเนี่ยวันนี้คือโจรเนี่ยมันอยู่กับเขมร โจรเนี่ยมันอยู่กับน้ำเงิน แต่ไปตะโกนบอกโจรใส่เสื้อสีแดง และโจรวันนี้มันอยู่ทางทิศใต้ไอ้โจรเนี่ยมันอยู่ทางทิศเหนือมันไปทางทิศเหนือและตะโกนบอกว่าโจรเนี่ยมันไปทางทิศใต้ นี่คือพฤติกรรมของส้มครับท่านผู้ฟังเอาละ นะ ผมอธิบายท่านนะสั้นๆเข้าใจง่ายๆ ทีนี้ท่านผู้ฟังครับ สำหรับคนที่เป็นห่วงพรรคเสื้อแดง นะเป็นห่วงพรรคเสื้อแดง วันนี้เนี่ย ผมบอกว่าท่านไม่ต้องห่วงหรอก ที่ไม่ต้องห่วงอันนี้ผมพูดกับมวลชนนะ ไม่ใช่ว่าไม่ต้องห่วงแล้วท่านปล่อยเลยตามเลยไม่ใช่ ท่านเพียงแต่ว่าท่านอย่าไปเครียด ไม่อยากให้ท่านเครียดเพราะหลายคนเครียดมากนะครับ สงสารคุณทักษิณยังไม่พอคุณทักษิณติดคุกอยู่ยังไม่พอไอ้พรรคส้มออกมากระทืบคุณทักษิณอีกคุณทักษิณเนี่ยเขาตั้งคิดตั้ง Entertainment Complex เพื่อจะดูดเงินจากทั่วโลกเข้ามาในประเทศไม่ใช่มาตั้งให้ใครมาฟอกเงินนะถ้าอย่างนั้นที่ลาสเวกัสแม่งก็กลายเป็นแหล่งฟอกเงินของโลกกันที ถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะที่เกนติ้งไฮแลนด์นะที่มาเลเซียตั้งมาก่อนประเทศไทยไม่รู้กี่สิบปีแล้วจะเป็นร่วมร้อยปีแล้วมั้งเกนติ้งไฮแลนด์จนเดี๋ยวนี้เกนติ้งไฮแลนด์เนี่ยแตกสาขาไปทั่วทั้งเอเชียไปหมดแล้วนะ ท่านผู้ฟังครับ การที่บอกว่าทำ Entertainment Complex นะบอกว่านี่จะเป็นแหล่งที่เป็นศูนย์กลางการฟอกเงินของโลกเนี่ยนะ ถ้าอย่างนั้นลาสเวกัสก็เป็นแหล่งฟอกเงินของโลกกันทีโมนาโคก็เป็นแหล่งฟอกเงินของโลกกันทีฝรั่งเศสวันนี้เขาก็มีคาสิโนก็แหล่งฟอกเงินของโลกกันทีอังกฤษก็แหล่งฟอกเงินของโลกกันทีที่ไหนที่ไหนมาเก๊าเนี่ยมาเก๊าเนี่ยนะก็เป็นแหล่งฟอกเงินของโลกกันที ทุกที่จะเป็นแหล่งฟอกเงินของโลกทั้งหมดใช่ไหม ไอ้โรมมึงพูดอย่างนี้เนี่ยนะ มึงพูดอย่างนี้เนี่ยนะ ผมบอกตรงๆเลยว่านะ ลักษณะนี้เนี่ยนะวันนี้เนี่ยมันก็คือลักษณะที่ว่า วันนี้ที่จริงแล้วเราจะต้องจับตามองว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยนะเขาจะทำอะไร เกี่ยวกับจะสกัดกั้นในพวกนี้ยังไงแต่ไม่ใช่วันนี้ เอาเรื่องเลวร้ายทั้งหมดไปโยนให้ทักษิณ และไปโยนให้รัฐบาลนะที่ผ่านมา ถ้าหากว่าพรรคภูมิใจไทยมันทำอย่างนี้เนี่ยนะ ผมไม่ว่าอะไรเพราะพรรคภูมิใจไทยเนี่ยมันเป็นตัวอนุรักษ์นิยมตัวพ่อ ที่ทำลายทักษิณอยู่แล้วขณะที่ทักษิณเอาอิงบอกให้ตัดไฟนะที่ชเวโกโกบอกให้ตัดไฟ แต่แม่ก็ไม่ตัดนั่นมันเอื้อให้กับพวกนะคอลเซ็นเตอร์ชัดๆนะครับ และเขาสั่งให้ทำอะไรมันก็ไม่ทำ แทนที่นะถ้าหากว่าเป็นพรรคภูมิใจไทยมันใส่ว่าวันนี้เนี่ยนะทักษิณและรัฐบาลอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะจะทำคอลเซ็นเตอร์เพื่อจะเป็นศูนย์กลางการฟอกเงินเนี่ยผมไม่ว่าแต่วันนี้พรรคส้มเนี่ยนะ กลับแม่งออกมาโยนขี้โยนบาปไปให้ทักษิณโยนบาปไปให้รัฐบาลอุ๊งอิ๊งและก็ให้คนเนี่ยหันกลับไปมองที่รัฐบาลทักษิณรัฐบาลอุ๊งอิ๊งและก็ไม่ได้มองมาถึงรัฐบาลภูมิใจไทยทั้งๆที่วันนี้รัฐบาลตัวจริงคือภูมิใจไทยแทนที่จะมาดูว่ามึงจะจัดการยังไงกับเรื่องพวกนี้แต่กลับบอกว่าเรื่องพวกนี้เนี่ยนะมันเป็นเรื่องความเลวร้ายของรัฐบาลที่แล้วอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น โอ้โหแสดงว่านะ แสดงว่าไม่ต้องมีอะไรแล้วใช่ไหมคือพรรคภูมิใจไทยวันนี้นะสะอาดบริสุทธิ์ผุดผ่องด้วยน้ำยาฟอกยี่ห้อ ยี่ห้อส้ม น้ำยาซักฟอกยี่ห้อส้มล้างความสกปรก ของพรรคน้ำเงินได้อย่างดีที่สุดเลยครับโอ้โหท่านผู้ฟังไอ้ค่าฟอกขาวให้พรรคน้ำเงินเนี่ยนะคิดแล้วเป็นกล้วยแม่งไม่ใช่หวีเดียวสองหวีนะแม่งไม่รู้กี่สวนเลยนะ โอ้โหมันแจ๋วจริงๆมันแจ๋วจริงๆไอ้โรมมึงแจ๋วจริงๆวันนี้ มึงพลิกหน้ามือเป็นหลังตีนได้นะมึงเอาขี้นี่มาบอกว่าเป็นทองคำได้แล้วมึงเอาทองคำไปบอกว่าเป็นขี้ได้เนี่ยกูยอมมึงละไอ้โรม <laughs> ไปฟังชูวิทย์พูดก่อนแล้วกันไปฟังคนอื่นพูดบ้างก่อนแล้วกันไอ้เรื่องวิจารณ์พรรคส้มเนี่ยนะเออท่านผู้ฟัง เอาละทีนี้มาถึงคนเสื้อแดงบ้างคนเสื้อแดงวันนี้ก็นั่งมากนะนั่งเศร้ากันอยู่นั่นแหละมึงเลิกเศร้ากันได้แล้วนะ และก็สิ่งที่ทักษิณได้รับวันนี้สิ่งที่พรรคภูมิใจเพื่อไทยได้รับวันนี้เนี่ยนะ คือด้านดีมันก็มีแต่ทั้งๆที่ว่าด้านดีมันมีเนี่ยแต่แต่ผมก็ไม่อยากให้เกิดหรอกแต่มันเกิดแล้ว มันเกิดแล้วก็ต้องบอกกันว่าด้านดีก็คือสิ่งที่ผมบอกว่าใครก็ไม่กล้าพูด แต่ผมจะพูดให้ฟังว่า วันนี้ พวกสีแดง พวกสีแดงทั้งหมดนะ ผมไม่ไม่ไปพูดหมายถึงทักษิณหรือใครก็พูดหมายถึงสีแดงทั้งหมด สีแดงทั้งหมดสิบล้านเสียงที่ยังอยู่เนี่ย และสีแดงทั้งหมดนะที่คิดว่าทักษิณยังมีคุณูปการต่อประเทศไทยเนี่ย พวกสีแดงทั้งหมดคงจะคิดเหมือนกันแล้วเพราะว่าเท่าที่ผมคุยคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย มันออกมาตรงกันโดยไม่ได้นัดหมายก็คือว่า ต่อไปนี้ไม่เอาแล้ว ต่อไปนี้นะไม่เอาแล้วไอ้เงียนเต้ไอ้เงียนเต้เนี่ยนะมันหลอกไอ้เงียนเต้มันหลอกและไอ้เงียนเต้มันไม่จริงใจกับใครก็ว่างั้น ก็บอกว่าไอ้เงียนเต้เนี่ยนะ ไอ้เงียนเต้กับไอ้ซูสีเนี่ยนะ มันไม่จริงใจกับใครนะ มันหลอก และถ้าหากมีโอกาสเนี่ยนะเราก็จะล่อเงียนเต้เขาว่างั้นเราก็ยำเราก็จะยำไก่บ้านให้เงียนเต้มันกิน เราก็จะยำไก่บ้านให้ไอ้ซูสีเมียห้องไอ้เมียไอ้เงียนเต้มันกินมั่งเออนะ วันนี้ใครบ้างที่ยังไว้ใจเงียนเต้บ้างอ่ะเนี่ย มีผมคุยกันมาแม่งโอ้โหแม่งด่าเงียนเต้ บอกเงียนเต้ที่ใช้ไม่ได้นะ มันเนรคุณด้วย ตอนที่มันไม่ได้เป็นเจ้าพ่อนะ ตอนนั้นมันจะเป็นลูกเจ้าพ่ออยู่พ่อมันก็ไม่ค่อยชอบนะเออนะมันอยากจะได้อะไรต่ออะไรมันก็วิ่งไปหานะวิ่งไปหา นะวิ่งไปหาเขานะวิ่งไปหาทักษิณนะนะไปหาทักษิณขอนั่นขอนี่เขาก็ช่วยเขาก็ให้มานะและตอนแรกมันก็บอกว่าให้กลับมาช่วยงานมาดูแลบริษัทไอ้เงี้ยเต้บอกว่าช่วยมาเป็นผู้จัดการบริษัทให้หน่อยเพราะบริษัทกูจะพังแล้วนะ เพราะไอ้ตูลีมันทำบริษัทกูจะพังแล้วนะกูให้มันเป็นนะผู้จัดการนะบริษัทกูแล้ววันนี้บริษัทกูจะพังแล้วก็บอกว่าเงี้ยนเต้ไอ้เงี้ยนเต้มันบอกว่านะให้โทนี่มาช่วยหน่อยว่างั้น แต่พอโทนี่มาแม่งนะวันนี้เนี่ยนะ มันดัน ไปจับไอ้เนห้อยนะไอ้พวกงาบเขากระโดงไปจับไอ้กับไอ้หนูผี วันนี้เอาโทนี่เข้าคุก เนี่ยคนเสื้อแดงมันแค้นมันแค้นจะไม่รู้แค้นยังไงก็มาระบายกับผม ทีนี้ผมถามว่าแล้วต่อไป ต่อไปมึงเชื่อมึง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 ยังคิดหวังเหรอว่าเขาจะมาช่วยเหรอ กูเห็นเมื่อก่อนนี่มึงบอกว่านะ มึงบอกว่าเนี่ยนะ เขาช่วยนะเขาช่วยให้กลับมาให้มาช่วยแล้วก็พูดมาว่านะให้ใช้ความให้ใช้ความรู้นะให้ใช้ความรู้ความสามารถและประสบการณ์นะ ช่วยกันแก้ปัญหาชาติบ้านเมืองเออนะแล้วเป็นไงล่ะ เขาบอกว่าให้กลับมาช่วยกันนะช่วยกันแก้ปัญหาชาติบ้านเมืองแต่ก็เอาเข้าคุกอ่ะเออมึงว่าไง